걸그룹 블랙핑크가 유튜브에서 또한번 세계 최고의 인기를 증명했습니다. สวัสดีครับวันนี้เรารวมข่าวดีของน้องลิซ่าไว้อีกมากมายเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงใสๆของน้องลิซ่าอีกครั้งหนึ่งเพิ่มเติมในรายการของคุณโจโจ้ไลท์ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องผีด้วยนะคราวนี้รวมถึงทีวียักษ์ใหญ่เกาหลีถึง2สถานีด้วยกันครับเป็นสถานีระดับชาติเลยนะก็มาพูดถึงน้องลิซ่ากับความสําเร็จของเธอด้วยช่วงนี้แม่น้องลิซ่าจะยังไม่ออกมาปรากฏตัวให้แฟนคลับได้เห็นนะฮะเนื่องจากยังต้องกักตัวอยู่วันนี้ก็เป็นวันที่6แล้วถ้าตามหลักสากลก็น่าจะเหลืออีก8วววัวััันนนนนนครบกกก่าาาาจจจจะะ14หหลง้้เเ็็อไดแป ออกมาพบปะสื่อมวลชนแฟนคลับทั้งหลายแต่ถึงแม้เธอจะไม่ได้ปรากฏตัวแต่อย่างใดนะครับกระแสของเธอก็ไม่มีแผ่วเลยจริงๆยังมีการพาดหัวข่าวของเธอไปทั่วโลกอย่างสม่ำเสมอนะครับมาเริ่มต้นที่ฝรั่งอเมริกาก่อนเลยมีบทสัมภาษณ์ของคุณโจโจ้ไลท์มาเพิ่มเติมเล็กน้อยครับไปฟังเสียงน้องลิซ่ากันป um, m ศา a ผีสิงเอ่อฉันเ e n มี n t And I think cats are like chasing all the <laughs> yeah. all the bad like. But you energy. had one previously, though, right? Yeah, it, but it's like five years ago. So thes kind of Keep ใครได้ยินแบบนี้แล้วถ้ากลัวผีก็หาน้องแมวมาเลี้ยงแทนนะฮะจากกลัวผีก็จะกลายเป็นทาสแมวแทนางานนี้ด้านสื่อเกาหลีก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันครับอย่างล่าสุดสื่อเกาหลี KBS TV สถานีแห่งชาติเกาหลีเลยนะฮะระดับชาติก็ออกมาพูดถึงน้องลิซ่าด้วยโดยเสนอข่าวว่าจํานวนผู้ติดตาม YouTube ของช่อง Black p ิ n k เนี่ยล่าสุดเกิน70ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้เวลาไปประมาณ5ปีนิดๆเท่านั้นตั้งแต่วง Black พิง k เปิดช่อง u t u b e ในเดือนมิถุนายนปี2016 หลังจากนั้นช่อง YouTube ก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วก้าวกระโดดโดยเฉพาะแต่ละครั้งที่ออกเพลงใหม่ๆก็จะมีสมาชิกหลายล้านคนเข้ามาติดตามรวมถึงก็มีการพูดถึงนองลิซ่าด้วยว่าวิดีโอแสดงการเต้นสุดพิเศษเพลงมันนี่ของนองลิซ่าที่อัปโหลดใน YouTube วันที่23กันยายนที่ผ่านมาได้สร้างสถิติใหม่ออกมาอีกแล้วเป็นมิวสิกวิดีโอแสดงการเต้นของศิลป,ปินเคป๊อปที่ยอดวิวทะลุ300ล้านครั้งเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์โดยเจ้าของเดิมสถิติก่อนหน้านี้ก็จะเป็น h ฮาวยูไนเงท,ทววน,นท่ เพลงมันนี่ทำไว้66วันเท่านั้นเร็วกว่าถึง10วันด้วยกันนี่คือความสําเร็จอันน่าทึ่งสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับวงการเคป๊อปอันนี้ก็เป็นสื่อ KBS สนะครับสถานีโทรทัศน์ระดับชาติของเกาหลีออกมาพูดแบบนี้ในขณะอีกทีวีหนึ่งอย่าง SBS ก็ออกมาพูดถึงด้วยนะครับก็จะพูดคล้ายๆกันนะฮะแต่ไม่ได้พูดถึงนองลิซ่าโดยตรงจะพูดถึงประเด็นที่ b l a c k p พ n งเนี่ยสามารถมีสมาชิก YouTube ครบ70ล้านคนนั่นเองครับโอ้70ล้านคนนี่เยอะมากนะใกล้เคียงกกกัับปปปรรระะะชาารรเเเเททททศไทยยยลีีญญญีีดดว็็ถนนสญญณ่ค ครับสำหรับเพลงมันนี่แม้จะไม่ได้โปรโมทในเกาหลีใต้อย่างเป็นทางการโดยสาเหตุที่เนื้อหาอาจจะไม่เหมาะสมกับวัฒนธรรมฝัง่งเอเชียนะครับอาจจะไปเหมาะกับวัฒนธรรมฝั่งตะวันตกมากกว่าก็เลยมีการไปโปรโมตฝั่งอเมริกาวิทยุอเมริกานั่นเองแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับระดับทีวีเกาหลีก็ยังให้ความสนใจแล้วก็ออกมาพูดถึงความสําเร็จของเธอคนนี้สาวน้อยคนไทยคนนี้ไม่ทรรมดาจริงๆครับคนเกาหลีทั้งประเทศต้องหันมาดูข่าวเธอคนนี้แต่แฟนคลับก็ยังสามารถสนับสนุนความสําเร็จของเธอให้มากยิ่งขึ้นไปอีกได้นะครับโดยการ การโบนองลิซ่าในงานมาม่านั่นเองสำหรับใครที่เล่นทวิ t เตอช่วงนี้ก็อาจจะเห็นแท็กนองลิซ่าบ่อยหน่อยนะฮะไม่ต้องตกใจไปครับก็รวมถึงส่งกําลังใจให้นองลิซ่ามีสุขภาพแข็งแรงจิตใจผ่องใสอ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะรวมเรื่องราวความสําเร็จของนองลิซ่าอีกเช่นเคยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยขอบคุณครับ